มาดูข้อสอบเข้าม.1 นะครับของเรื่องเส้นขนานบ้างนะครับทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะอันนี้เป็นเส้นขนานนะครับก็ว่าให้ AB กับ CD เป็นเส้นขนานโอเคนะ A B C D นะฮะเนี่ยสองเส้นนี้เป็นเส้นขนานนะครับปึ๊บปึ๊บนะฮะ ให้ K คือจุดนะที่อยู่บน AB K ตรงนี้นะครับอยู่บน AB อยู่แล้วนะครับแล้วก็ลาก CK มาปึ๊บประกบนะฮะให้ E เป็นจุดบนด้าน CK โอเคโดยนะ AE เนี่ยตั้งฉากใครตั้งฉากกับ CK โอเคอันนี้ เขากำหนดมามุม A เนี่ยตัวนี้ 3x มุม C คือ 2x นะครับเป้าหมายคืออยากได้ CKB ครับ CKB ว่าเท่าไหร่ครับตัวนี้ หลักการของเส้นขนานที่เราจะมาใช้นะครับในข้อนี้ก็คือมุมแย้งครับนี่ไงมุมแย้ง มุมแย้งคือมุม Z นี่มุมแย้งคือมุม Z จึ๊กจึ๊กจึ๊กเนี่ยมุมนี้มุมนี้เท่ากันนะครับมุม1เท่ากับมุม2มุมแย้งนะฮะ1กับ2เท่ากัน นะฮะ หรือจะเป็นมุมแย้งแบบมุมป้านก็ได้ครับ3กับ4เท่ากันโอเคไหมครับ1 2หรือ3 4ตัวนี้เท่ากันนั่นเองนะครับนั้นข้อนี้เราจะเป็นมุมแย้งแบบมุมแหลมนะครับเนี่ยมุมนี้นะมุมนี้นะฮะ กับมุมนี้ เท่ากันนะครับเห็นไหมเดี๋ยวลากเส้นดูนะดูนะดูนะอันนี้มุมแย้งฟืบปึ้งเนี่ยฮะนี่คือมุมแย้งนั่นเองนะครับ โอเค นั้นมุมแย้งเท่ากันนะฮะตัวนี้จะเป็น 2x ละนี่มุม x มุม k ตัวนี้เป็น 2x นะ แล้วก็ใช้คุณสมบัติเดี๋ยวเราต้องแก้สมการหาค่า x ก่อนนะครับสามเหลี่ยมมุมฉากนะสามเหลี่ยมมุมฉาก3มุมนี้บวกกันมุมภายในบวกกันได้180นั้น 3x บวก 2x บวกกับมุม90องศาตรงนี้นะครับ ได้180องศานะย้าย90ไปลบเหลือ90นั่นเอง นะ 2x กับ 3x ได้เท่าไหร่ 5x ไงนะครับ x มีค่าเท่าไหร่ครับเอา90ตั้งเอา5ไปหาร5อะไร5 5 1เป็น5นะครับเศษ4 40 5 8 40ได้18องศานะค่า x นะ เสร็จปุ๊บเอ๊ะเราจะหาค่า y อย่างไรดีล่ะอ๋อ อีกทฤษฎีหนึ่งของเส้นขนานนะครับก็คือนะอันนี้คือเรียกว่ามุมภายในนะมุมภายในมุมภายใน ผลบวกมุมภายในข้างเดียวกันเนี่ยนะ2กับ3เนี่ยข้างเดียวกัน บวกกันได้180มันก็เหมือนตรงนี้ฮะเนี่ยนี่คือเส้นขนานนะนี่คือเส้นขนานต่อเส้นเกินมาหน่อยเส้นตัดเกินมาหน่อยนึง ตัวนี้คือมุมภายในใช่ไหมมุมภายในนะครับมุมภายในนะสองอันนี้มันคือมุมภายใน บวกกันต้องได้180ครับ y กับ 2x 2x บวก y นะฮะมุมภายในบวกกันนะครับข้างเดียวกันบวกกันได้180แทนค่า x เป็น18สินะ หาค่า y ได้ไหม980ตั้งลบกับใคร36นะฮะ นั้น y ตอบอะไรครับอันนี้ลงท้ายด้วยอันนี้ยืมมา10นะฮะเหลือ7อันนี้10ลบ6เหลือ4 7ลบ3เหลือ4ตอบ144องศานั่นเองโอเค